เครือข่ายองค์กรเยาวชนสายเชือกเดียวกัน จังหวัดนราธิวาสร่วมกับมัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาส ขอเชิญพี่น้องร่วมงาน รอมานาน รอมฎอน ในวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนนี้ ณ หาดนราทัศน์จังหวัดนราธิวาส ในงานพบกับกิจกรรมบรรยาย อานาชีตและบูธสินค้ามากมาย เตรียมตัวพบกับปาฐกถาพิเศษเพื่อที่สู่เจ้าจะได้ยำเกรง โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอิสมาเอลลุตฟีจาปาเกีย เสวนาพิเศษ รอมานาน รอมฎอน โดยอุสตาดมุฮัมมัดคอยา อุสตาดมุฮัมมัดซันมาน ดำเนินการเสวนาโดย อาจารย์อบูนุไฟ อิสมาอีล บรรยายพิเศษ หวนสู่รอมฎอนของบรรพชน โดยอาจารย์บับลี่อับดุลเราะห์มาน บรรยายพิเศษ วูฟิรอละฮู โดยอาจารย์มูรีฟทิมเสน สนใจจองบูธขายสินค้าติดต่อ 089 680 9943 089 680 9943 หากคุณกำลังรอต้อนรับรอมฎอนงานดีๆ แบบนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
ให้มันดีกว่าเดิม